สวัสดีครับ Wuling User Club Thailand พอจะทราบไหมตอนนี้ผมอยู่ที่คันไหน ผมให้ดู ข้างๆ เล็กๆ กระทัดรัด แล้วมาดูตรงนี้ครับพวงมาลัยครับ ตั้งแต่ นี่ครับ Wuling นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ Wuling Mini ev อ่าเหยียบเบรกดิติดไหมไฟติดไหม เหยียบเบรกปุ๊บ ไฟติดไหม ไม่ติด อ่าอันนี้ครับก็คือเป็นภายในเนาะมาดูภายในซิมีอะไรบ้างอ่ะพลาดไม่ได้ครับ ถุงแกงสองตำแหน่ง อ๋อนึกว่าปิดไม่ได้ นะครับก็มีที่เสียบ ยู เอส บี นะฮะที่วางของตรงนี้นะครับตามสเต็ปเหมือนเดิมนะครับเข้าเกียร์นะครับ แล้วก็มีไอ้นี่ เบรกมือออโต้โฮนะครับเหมือนเดิมนะครับกระจกกระจกนะครับ ไฟไหม โอเคนะครับเปิดไฟติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าอันนี้ไฟขอทงขอทางนะครับ แอร์นะครับแอร์อ่านะฮะอ่ะ ลองเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับว่าถ้ามุมมองจากข้างนอกอะเวลามองเข้ามาข้างในเป็นไงนะฮะอันนี้ก็คือตัวผมแป๊บนึงนะขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะอันนี้ครับ ก็คือจะเป็นไซส์แบบประมาณขนาดนี้ครับอันนี้คือหนึ่งร้อยแปดสิบสามนะครับไม่ทราบมองเห็นเปล่าเนี่ยฮะหนึ่งร้อยแปดสิบสาม อ่ะเดี๋ยวลองไปดูด้านหลังรถซินะครับว่าด้านหลังรถเนี่ยจะเป็นไงครับผมลำบากครับพาแฟนมาไม่ได้ คนเดียวตลอดครับนะฮะรอบนี้คนเดียวตลอดอันนี้ก็คือด้านหลังนะครับอ่ะเข้ามานั่งด้านหลัง นะโอ้ด้านหน้าเดี๋ยวผมต้องปรับด้านหน้าด้านหน้าไปก่อนนะเพราะว่าด้านหน้าเนี่ย คือผมเลื่อนออกมาเยอะมากเลยเดี๋ยวผมลองลองปรับขนาดที่ที่ผม นั่งก่อนละกันนะถ้าสมมติเราเราขับขี่เป็นยังไง อ่ะสมมติ อ่ะอันนี้อันนี้คือตำแหน่งที่ผมนั่งขับนะหนึ่งร้อยแปดสิบห้านั่งขับไอ้หนึ่งร้อยแปดสิบสามนั่งขับทีนี้ถ้าเกิดเป็นคนนั่งหลังอะ คนตัวสูงล่ะถ้าไปนั่งหลังเป็นยังไงนะครับลองดูนะผมปิดก่อนนะ ถ้าคนตัวสูงล่ะนั่งหลังเป็นไงอ่ะ อ่านี้นะฮะ คนตัวสูงนะเนี่ยครับติดเลยครับ ติดเลยครับ นี่ติดเลย นี่นะฮะนี่ครับติดเลยครับ เห็นไหมฮะ นี่ฮะติดเลยคือขาต้องวางแบบตำแหน่งแบบเนี้ยนะครับ ส่วนความสูงนะครับนี่ครับผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสาม เนี่ยเหลือแค่นิดเดียวครับ ค่อนข้างค่อนข้างแน่นครับ อ่ะนะครับอันนี้ก็คือตัว Wuling Mini ev มาดูด้านหลังครับ นี่ครับ เล็กๆกระทัดรัด เล็กๆกระทัดรัดอ่ะอย่างผมอ่ะอ่ะดูนะผมเนี่ยคือสูงหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบสามกับตำแหน่งที่ยืนนะครับก็จะเป็นประมาณแบบนี้ครับ อ่ะประมาณแบบนี้ อ่า นะครับประมาณนี้นะ ยางที่เขาให้มาล่ะเป็นยางแบบไหน ยางให้มานะครับก็เป็นอันนี้เป็นขอบขอบสิบสามนะครับหนึ่งห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบสาม นะอันนี้คือด้านหลังนะครับเป็นแบบแมนนวลครับนะฮะแบบแมนนวลนะครับ โอเคครับผมลากันแค่นี้ครับไปชมด้านหน้าอีกนิดนึงเกือบเกือบเกือบลืมถ่ายครับด้านหน้า นะด้านหน้าครับนี่ครับ Wuling Mini ev